สวัสดี CEOGAMING วันนี้โมกจะมาทำสิ่งพิเศษนั่นก็คือ การเซ็นสัญญาปริศนา ตอนนี้นะครับโมกได้เปิดเซ็นสัญญาปริศนาครบสามรอบแล้ว ซึ่งแน่นอนว่านี่เลย จะได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เริ่มตั้งแต่อันแรก อันแรกก็คือจะมีเอ่อมีนักเตะนี่เลย จะมีนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ หนึ่งตัวแล้วก็หนึ่งมัชเคลาโน่นะครับ อันที่สองจะมีเงินหนึ่งแสนดูเด็กสองตัวแล้วก็นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ด อันที่สองก็คือเอ้ยอันที่สามขออภัย จะมีดูเด็กหนึ่งตัวแล้วก็นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง สองอันหลังจะขายไม่ได้แต่อันแรกจะขายได้ ซึ่งวันนี้โมกอยากได้นักเตะสัก โอ วี อาร์ เก้าสิบละกัน นี่พวกเก้าสิบก็จะได้พวกนี้เลย ข้อดีของเก้าสิบนะครับ คือมันขายได้ ก็แค่ โอ วี อาร์ แต่แค่บางตัวนะ บางตัวมันก็กาก แต่อย่างตัวที่ขายได้ดีอ่ะ อ่ะ บูยาโตซาก้าตัวนี้ นี่ ราคาเท่าไหร่ โอ้ อ่ะ มันแพงแล้ว มันไม่มีคนซื้อ ไม่ได้ วันนี้ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี เอาใหม่ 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 อย่าง นี่ อย่างที่เปียตัวนี้ดัก ดักประมาณ สามสิบ คน เออ นี่ อย่างเงี้ยถือว่าดี ป่ะ มาเปิดกันเลย พร้อมแล้ว three two one go มาแล้ว แพ็กเซ็นสัญญาปริศนา หนึ่งแสง ต้องขออภัยที่เสียงแหบด้วยตอนนี้แบบไม่ค่อยสบายอยู่ สองแสง กี่แสงดีวะ สิบเก้าแสงวันเกิดไป วันเกิด ต่อมาแสงที่สาม รออีก สิบหกแสง ใครมันจะบ้ารอหรอ ไม่รอหรอก ไป มาแล้ว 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 ไอคอนด้วย เวนกรรม ส- สเปน จี เค อีเกเอคาซิยาสเหรอ ชิบหายแล้วตัวนี้ ดีไหมเนี่ย โอ้ เวรกรรมไม่ดีหรอก ไปดูสิ โอ้ บ้าบอ อีเกคาซิยาส โอ้โห เก้า โอ้ ไม่เก้าเก้าเก้าบวก เอาไปก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรหรอก ไป ตั้งไว้เลย โอเค อย่างน้อยเผื่อฟุกได้เงินเจ็ดล้าน โอเค ทีนี้ก็เราจะมาทำตามสัญญานะครับ มีคนคนนึง เออ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยกัน มีคนคนนึงเขาคอมเมนต์มาในช่องนะครับ มาดูกัน นี่เลย อ่า มีคนคนนึงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่า ให้ทำทีมตัว เอ่อ ให้ทำทีมที่สูงที่สุดหน่อย ซึ่งแน่นอนว่าโมก็ทำให้นะ เดี๋ยวมาดูก่อน อ่า ขออนุญาตนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่ช่องเรามีผู้ติดตาม หกสิบหก คนแล้วตบมือ ยอดวิวทั้งช่องก็คือ สองหมื่นสองพัน ต้องขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันดูมา มาดูกันอีกดีกว่า ไหนดูซิ มีใครคอมเมนต์มานะ นี่ คุณ yes f f f ห้าห้าห้า นะครับ เขาพิมพ์มาว่าลองทำทีมคนตัวสูงให้สุดให้หน่อยครับ ซึ่งแน่นอนว่าโมกทำให้แน่นอน โมกใช้เว็บ Renders นะครับ เขาไม่ได้โฆษณาแต่ว่าแค่โฆษณาให้เฉยๆ โมกก็ไปจัดทีมมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์ และนี่กันครับ คือต้องรายงานก่อนเลยว่าทีมคนที่สูงที่สุดในเกม FC Mobile เนี่ยก็คือสูง สองร้อยหก เซน แต่ว่าแน่นอนว่ามันหาซื้อไม่ได้ ก็แน่นอนว่าก็ได้เท่านี้ เริ่มที่คนแรกปีกซ้ายนะครับ โจเอล นูโบล ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนต่อมาสไตรเกอร์ ลาสเวลวิก ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนต่อมาลูคัส ออกแคมปอส ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ต่อมาเริ่มที่กองกลางคนแรก ฮานวานาเคน สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กองกลางตัวรับก็คือ เจนิก แบชแมน สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก และคนนี้ก็คือ เอ่อ อะไรอะ มาโรอุเน่ เฟไลนี่ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เป็นเพื่อนเดบรอย คนต่อมา แดนเบิร์น สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร คนนี้ ทิว ซิโคโค สูง สองร้อย เซนติเมตร และคนนี้ก็คือ เดนนิส โคลิงเกอร์ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนนี้ เพื่อนแม็กโทมิเน ชุนรูนี่ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด และก็แน่นอนว่าโกที่สูงที่สุดที่โมกมีอยู่แล้วด้วยก็คือนิกโป๊ปนั่นเอง สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สรุปได้ว่าคนที่สูงที่สุดคือชิคโคโฮ ซิกโซโค โอเค ซิกโซโค คือคนที่สูงที่สุดในทีม สองร้อย เซนติเมตร เอ่อ มาดูภารกิจวันนี้กันเลยดีกว่า เสียงอูอีด้วย <gasps> ป้า คาซิยาสขายได้แล้ว รวยแล้ว โอเค สิบเอ็ดล้าน ตังเหลือละ ทีนี้ก็โมมีตังทำคอนเทนต์แล้ว ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรพิมพ์มาได้นะครับ วันนี้โมจะมาเล่นแรงกันกับทีมคนกาก เอ้ย ทีมคนสูง เพราะฉะนั้นก็มาดูกันเลย ไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ้ย มาสิโว้ย ไม่มาด้วย แย่จัง มาแล้ว มาแล้ว มาดูคู่ต่อสู้ของเรากัน ยินดีกับคู่ต่อสู้ที่ได้แข่งกับเรา คนนั้นก็คือ อ่านว่าอะไรวะ ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าทีมแมนยูไนเต็ดก็คือ นั่นที่เอติฮัดสเตเดียม ก็บ้าแล้ว เอติฮัดอะไรเก่าขนาดนี้ อันนี้เล่นที่ เอาเป็นว่าเล่นที่สเตเดียมอะไรก็ไม่รู้แล้วกัน อย่างน้อยตัวเรามันกากทุกตัวก็ยังมีนิกโป๊ปแบกอยู่ เออ ยังมีนิกโป๊ปแบก ไป เริ่มที่เวลวิกไปที่ออสแคมปอส ออสแคมลูคัสออสแคมปอส ออสแคมปอส แทงทะไปฟารานี่ไปเวลวิดเวลวิดเวลวิดวิ่งไม่ทันโอเค มันโกฝั่งนู้นได้ โกเตะเปิดขึ้นมาไปติดทางเฟลไลนี่แล้วก็ ไปเข้าทางเนมาเนมาจ่ายไปให้สเตฟานเจอราร์ด ล้อเขาเฉยๆสตีเฟนเจอราร์ด ลูนี่ดักได้ลูนี่เพื่อนแม็กโทมิเนวานาเคนไปโนเบิลโอวิ่งไม่ทัน เสียงแหบเยอะมากชวายสไตเกอร์จ่ายไปที่เลวันดอฟสกี้ เอ่อเป็นนิกโป๊ปที่เซฟไม่ได้โรนัลโดมาแล้ว โรนัลโดล่างกาก โอ วี อาร์ แปดล่าง โอ วี อาร์ แปดหก มีโรนัลโดล่างนั้นด้วยไม่เห็นรู้เลย <sighs> ยิง แบบ แฮตเอ่อไม่ใช่แฮตทริกสิยิงแบบแปรเบาๆเข้าไปเลย ไม่จับด้วยบัชแมนหลบเนมาจูเนียหมุนวนส่งไปให้ออสแคมปอสติดโรนัลโดแล้วก็แย่งคืนกลับมาได้รูนี่เพื่อนแม็กโทมิเนส่งให้ออสแคมปอสโดนโรลองบองดักเฟไลนี่ เสียบโรลองบอง เป็นชวายสไตเกอร์โดนโคลินเกอร์บีบแล้วก็ดักบรูนี่ไปเบียดเนมาแล้วก็เอ่อสไลด์เนมาได้ เป็นโคลินเกอร์ดักได้แล้วก็เป็นโคลินเกอร์เก็บบอลรูจ่ายไปให้รูนี่รูนี่วิ่งรูนี่รูนี่โดนแซปคอสเอ่ออะไรวะ ชื่ออ่านยากทั้งทีมเลยโคลินเกอร์มาเนมาเป็นนิกโป๊ปที่เซฟไปได้อย่างง่ายดาย เป็นนิกโป๊ปเปิดขึ้นมาเปิดไปอย่างไกลไปให้เวลวิด โดนหม่งกลับมาไปที่ เอ่อแซปปาคอสตา ไปที่เลวันดอฟสกี้ชอยสไตเกอร์โคลินเกอร์ เป็นลูนี่ที่ เบียดจนทำให้โรนโดเตะออกไปเป็นนิกโป๊ปคิก นิกโป๊ปเขี่ยขึ้นมาให้โคลินเกอร์จ่ายไปให้ซิโคสโก แล้วก็ สไลด์ไปได้ไปวานาเคนได้ไปไหนวะ โอ้ ทาเวเนีย ราฟินยา วานาเคนโอเค ฟาว เป็นแมนยูไนเต็ดนะครับได้เตะฟรีคิก เปิดขึ้นมาไปติดเวลวิดออสแคมปอส ออสแคมปอสโดนเบียดล้มฟาวฟาวดิเอ้ย ฟาย โนโบ วิ่งขึ้นมาวานาเคนและก็ โอ้จบเกมแล้ว โอ้ยบ้า เล่นกันขนาดนี้ เอ่อ มีแบบนิกโป๊เป็นผู้นำทีม ฟรีคิกเป็นแดนเบิร์น แล้วก็ ไม่รู้ว่าเตะมุมเป็นใคร เลวันดอฟสกี้โดน เอ่อ เซฟคอสตาไปติดออสแคมปอส จ่ายไปข้างหน้าเฟไลนี่ ไปติดเวลวิดวานาเคน เป็นโนเบิล โนเบิลวิ่งเข้ามา โนเบิลยิง ไอ้ย มันเล่นอะไรของมัน อะไรวะ ยิงจ่อๆขนาดนั้นไม่เข้าอีกออสแคมปอส จ่ายไปที่เฟไลนี่ ติด ไปติดวีดิต วีดิตจ่ายขึ้นมา ไปที่รูนี่เพื่อนแม็กโทมิเน ออสแคมปอส เอ่อ เป็นบัชแมนเก็บได้ ซิโคโช ซิ ซิกโซโค เอ่อ โนเบิล เวลวิด เวลวิดกากขนาดนั้น โอ้โห เล่นอะไรของมันก็ไม่รู้ ทีมตัวสูงไม่มีประโยชน์อะไรเลย กากด้วยแล้วก็อะไรด้วย แล้วก็เป็นเลวานดอฟสกี้ยิงชนคานออกไปเอง นิกโป๊ปคิก โคลินเกอร์ จ่ายให้รูนี่เพื่อนแม็กโทมิเน่ หลบเนมา จ่ายเฟไลนี่โดนดัก เฟไลนี่ แล้วก็เป็นบัชแมนหลบเรนโด เฟไลนี่เก็บบอลได้ จ่ายออสแคมปอส ออสแคมปอส เอ่อ อะไรอะ ทำอะไรของมันก็ไม่รู้ เฟไลนี่เบียดเสียบเป็นเฟไลนี่ทำออก อ่า โรนลโดได้ทุ่ม โรนลโดทุ่มไปที่ เอ่อ ชวายสไตเกอร์ เป็นซิกโซโคที่มาเบียดได้ ทีมเราต้องเก่งมง เพราะว่าเราตัวทีมเราตัวสูงไง ไป ขนาดปีกยังสูงอะบอกเลย โอเค เป็นใครไม่รู้มงออกไป เซปปาคอสตาได้ทุ่ม ทุ่มไปให้เนมาจูเนียร์ เนมาคอสขึ้นไป ซิกโซโค โดนเลวันดอฟสกี้เบียดก็เป็นนิกโป๊ปเก็บได้แล้วก็เปิดขึ้นไป แล้วก็ทาวเวอร์เนียแพ้แล้วมั้ง เอ้ย โอเค ราฟินยาบุกขึ้นมาติดซิกโซโค เวลวิด เวลวิดจับบอลวืด ชวายสไตเกอร์ โดนเสียบแล้วก็ วานาเคน วานาเคนจ่ายให้โนเบิล และก็จบเกม แมนเชสเตอร์ซิตี้ อ่ะยังไม่จบอีกเหรอ อ๋อ ได้ฟาวล์ เฮ้ย จบได้แล้วจาน โอ้ย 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 เล่นกากจัง โอ้ย ถ้าเป็นฮาแลนด์นะวิ่งขึ้นมาแล้ว จบเกม แมนซิตี้แพ้แมนยูคาบ้าน และขอย้ำเตือนว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในเกมเท่านั้นของจริงจะไม่มีวันเกิดขึ้น แมนซิตี้จะไม่แพ้แมนยูคาบ้าน เออ เหนื่อย เหนื่อยใจกับทีม ฮู้ มาให้คะแนนแต่ละตัวกันเลยดีกว่า เต็มห้าคะแนนนะครับ เริ่มจากคนแรกเลยโนเบิลวิ่งกาก ยืนตำแหน่งกากทำทุกอย่างกาก เต็มห้าให้ไปเลยหนึ่งคะแนน เวลวิดได้บอลแล้วเลี้ยงไม่ผ่าน มีจังหวะยิงก็ยิงไม่ได้อ่าไม่ใช่สิโนเบิลโนเบิลมีจังหวะยิงยิงวืดไม่ใช่เหรอ เออโนเบิลให้ศูนย์เวลวิดให้ศูนย์ออสแคมปอสให้สองเพราะว่ามีจังหวะวิ่งวิ่งดีแล้วก็ลงมาช่วยบอล เอ่อวานวานาเคนกับเฟไลนี่ค่อนข้างเล่นดีอยู่ เพราะฉะนั้นให้ประมาณสามคะแนน เพราะว่าต่อยเล่นดียังไงเนี่ยทีมมันกาก็ได้แค่นั้นแหละ ส่วนแบชแมนให้สองคะแนน เพราะว่าแบบมีจังหวะจ่ายบอลดีค่อนข้างเล่นดีอยู่ แล้วก็ซิกโซโคกับโคลินเกอร์ เอ่อให้สองคะแนนเหมือนกัน เพราะว่ามีส่วนร่วมแบบเกมอยู่บ้าง แดนเบิร์นให้ศูนย์คะแนน เพราะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลย รูนี่มีส่วนร่วมกับเกม แล้วก็มีจังหวะส่งบอลเปิดขึ้นไป แล้วก็มีวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ ฉะนั้นก็ให้ประมาณสองส่วนนิกโป๊ปให้หนึ่งว่าจังหวะเซฟแทบไม่มีเลย แล้วก็ไม่ค่อยทำประโยชน์อะไรมาก แต่ว่าใจดีให้ หนึ่งจุดห้า แล้วกันสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน ขอให้คลิปหน้าไม่เสียงแหบด้วย บาย